สวัสดีค่ะ ตามหาพุทโธ อี พี สาม วันนี้นะคะ อิมจะพาไปจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ออกเดินทางจากบ้านที่เขาวงนะคะ ใช้เส้นทางเขาวงกุชินารายค่ะ เดี๋ยวแวะซื้อชาที่ร้านน้องตั๊กก่อนนะคะ ร้านอยู่เยื้องตลาดแสงสังทองข้างร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทค่ะ ชื่อร้านคิโคชาค่ะ ชาร้านนี้รสชาติดีค่ะ น้องตักเจ้าของร้านก็บริการดี อัธยาศัยดี แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ราคาแก้วละ สิบเก้า บาท ถ้าใส่ไข่มุกก็เพิ่มอีก ห้า บาทค่ะ ใครผ่านมาทางกุชินารายหรือบัวขาวก็มาอุดหนุนน้องตักกันได้นะคะ ได้ชาแล้วค่ะ ตกแต่งร้านได้ดีนะคะ น่านั่ง มีเบอร์โทร ไลน์ ไอ จี แล้วก็ Facebook ถ้าจะสั่งซื้อก็ติดต่อผ่านทางช่องทางเหล่านี้ได้เลยค่ะ ออกเดินทางกันต่อนะคะ ตรงไปค่ะ พอถึงสี่แยกไฟแดงก็ให้ตรงไปอีกค่ะ ไปทางโพนทองค่ะ แวะเติมน้ำมันนะคะ อิมเติมน้ำมันวันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ไปต่อค่ะ ออกจากปั๊มก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ เจอป้ายบอกทางค่ะ ไปอำเภอโพนทองร้อยเอ็ดนะคะ ชาอิมหมดแล้วค่ะ ระหว่างทางเดี๋ยวแวะร้านแม่ของน้องตั๊กนะคะ ร้านคิโคชาเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นสาขาโพนทองค่ะ ได้ชาแล้วก็ไปต่อนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ไปอำเภอหนองพอกนะคะ เพราะว่าพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลอยู่ที่อำเภอหนองพอกค่ะ ห่างจากโพนทองประมาณ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ผ่านตัวอำเภอหนองพอกนะคะ มีป้ายบอกค่ะ ใกล้ถึงพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลกันแล้วค่ะ ทางเข้านะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ขับตรงไป ตามข้างทางจะมีร้านอาหารอีสานนะคะ ช่วงนี้โควิดก็จะมีทั้งร้านที่ปิดแล้วก็ร้านที่เปิดค่ะ เจอฝูงวัวค่ะ เขาก็หลบของเขาเองนะคะ ไม่ได้บีบแตรอะไร ขับตรงไปตามทางก็จะถึงลานจอดรถหน้าวัดนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ไม่ค่อยมีคนค่ะ เศรษฐกิจซบเซานะคะ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิด คนก็คงจะเยอะค่ะ อิมมาวัดเจดีย์ชัยมงคลครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ วัดเปิดตอนเช้าหกโมงครึ่ง ปิดตอนหกโมงเย็นค่ะ กำแพงที่เห็นอยู่นี้คือกำแพงแห่งศรัทธาค่ะ ความยาวทั้งหมด สามพันห้าร้อย เมตร สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ก่อด้วยอิฐหิน ลูกรังผสมซีเมนต์นะคะ ภายในกำแพงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สามารถนั่งสมาธิเดินจงกรมของผู้แสวงบุญได้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลค่ะ หลวงปู่ศรีมหาวีโรเป็นผู้นำสร้างพระมหาเจดีย์แห่งนี้ค่ะ ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ประกอบพิธียกยอดเศวตฉัตรทองคำในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประตูวิหารคดสวยงามมากค่ะ มีทั้งหมด แปด ด้านนะคะ เมื่อผ่านประตูวิหารคดเข้ามานะคะ ก็จะเจอความสวยงามของพระมหาเจดีย์ หลวงปู่ศรีได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาจากสมเด็จพระสังฆราช ประเทศศรีลังกา ขึ้นประดิษฐานณพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลชั้นที่หกค่ะ ที่เห็นอยู่โดยรอบนี้คือ พระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวนทั้งหมด ห้าร้อย องค์ค่ะ ล้อมรอบองค์พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลค่ะ ทุนเริ่มแรกที่ใช้ในการก่อสร้างได้มาจากการจัดให้มีการทอดพระป่าทั่วภาคอีสาน สิบเก้า จังหวัด จัดเป็นกองกฐิน แปดหมื่นสี่พัน กอง กองละ หนึ่งพัน บาทค่ะ รวมทั้งเงินบริจาคจากศิษยานุศิษย์แห่งพระเดชพระคุณเจ้าหลวงปู่ศรีมหาวีโรค่ะ แต่การก่อสร้างยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ในที่สุดนางจินตนาชัยกุล และคุณชัด คุณวาสนาธารวานิช ได้ถวายทุนทรัพย์และอุปถัมภ์การก่อสร้างพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบันแต่เพียงผู้เดียวค่ะ โดยใช้เงินงบประมาณไป สามพัน กว่าล้านบาทค่ะ สำหรับเงินของผู้มีจิตศรัทธาได้เก็บรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดเข้าไว้ในมูลนิธิพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล เพื่อที่จะนำมาบำรุงรักษาพระมหาเจดีย์ในอนาคต โดยไม่ได้มีการนำมาใช้ในกิจการอื่นแต่อย่างใดค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในชั้นที่หนึ่งของพระมหาเจดีย์กันแล้วนะคะ มีนิทรรศการเกี่ยวกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ เจ้าอาวาสวัดเจดีย์ชัยมงคลองค์ปัจจุบันนะคะ ก็คือหลวงพ่อศักดิ์ชัยหรือหลวงพ่อติ๋วค่ะ ในการมาที่นี่ครั้งแรกของอิมได้มีโอกาสที่ถวายต้นสาระแล้วก็น้ำดื่มแด่หลวงพ่อนะคะ ในชั้นที่หนึ่งของพระมหาเจดีย์นี้นะคะ เป็นห้องโถงกว้างใหญ่ใช้สำหรับพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีรูปหล่อเหมือนองค์หลวงปู่ศรีมหาวีโร ผู้นำในการก่อสร้างพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลเป็นประธาน ยืนเด่นเป็นสง่าค่ะ ถึงจะเป็นช่วงโควิดก็ยังมีทั้งพระสงฆ์แล้วก็พุทธศาสนิกชนเข้ามากราบสักการะอยู่เนืองๆค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบด้านศิลปะ พุทธศิลป์ สถาปัตยกรรมไทย เวลามาที่นี่ก็คงจะมีความสุขมากเลยทีเดียวค่ะ การก่อสร้างมีการออกแบบสถาปัตยกรรมโดยกรมศิลปากร กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีอาจารย์ประเสริฐสุนทรวาทเป็นสถาปนิกค่ะ ออกแบบโครงสร้างโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ควบคุมและออกแบบลวดลายโครงสร้างพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล วิหารคด โดยนายพฤทธิดวง มาลสุด พร้อมคณะ ดูแลการก่อสร้างพระมหาเจดีย์โดยนายศักดาผู้จินดาค่ะ เดี๋ยวอิมขอเวลาชมนิทรรศการของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสักครู่นะคะ หลวงปู่มั่นได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโก เป็นบุคคลสำคัญของโลกในสาขาสันติภาพค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองค่ะ เป็นชั้นประชุมสงฆ์นะคะ มีการปฏิบัติธรรมพระสังฆาธิการมีขนาดกว้างกว่าทุกๆชั้นค่ะ ผนังทุกด้านติดรูปองค์หลวงปู่ศรีมหาวีโรเป็นภาพขนาดใหญ่แสดงอิริยาบถต่างๆของท่านค่ะ เพดานด้านบนเน้นเป็นสีน้ำเงินตัดสีทอง จำลองให้เหมือนกับท้องฟ้าและปุยเมฆค่ะ สร้างได้งดงามสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมสร้างพระเจดีย์ศรีชัยมงคลแห่งนี้นะคะ ภาพของหลวงปู่ศรีในอิริยาบถต่างๆค่ะ อิมมากี่รอบก็ยังไม่เบื่อเลยค่ะ อยู่ได้ตั้งแต่เช้าจดเย็นเลย เราขึ้นมาชั้นสามกันแล้วนะคะ บริเวณผนังมีรูปหล่อคณาจารย์สายอีสานอีก เก้าสิบสาม องค์ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง องค์ รวมรูปหล่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แล้วก็รูปหล่อเหมือนของหลวงปู่ศรีมหาวีโรค่ะ แม้แต่ลิฟต์ก็ยังสวยงามตระการตาอย่างมากค่ะ แต่ไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ เวลาจะขึ้นก็ขึ้นลงทางบันไดค่ะ หล่อหลวงปู่ฟั่นอาจารโรค่ะ แห่งวัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนครค่ะ หลวงปู่หลุยจันทสาโรค่ะ หลวงปู่ชอบฐานสโม อิมคงเก็บภาพทั้งหมดให้ดูไม่ได้นะคะ รอให้ทุกท่านมาชมเองด้วยตาจะดีกว่าค่ะ หลวงปู่ชาสุภัทโทค่ะ หลวงพ่อพุทธานิโยค่ะ หลวงปู่ขาวอนาลโยค่ะ สมเด็จพระญาณสังวรค่ะ ชั้นพระอุโบสถชั้นนี้มีพระประธานเป็นพระพุทธชินราช หน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยหนึ่ง นิ้วค่ะ ตรงหน้ามีรูปหล่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และรูปหล่อเหมือนของหลวงปู่ศรีมหาวีโร องค์ด้านหน้าพระพุทธชินราชก็คือหลวงปู่มั่นค่ะ ด้านหน้าสุดก็คือหลวงปู่ศรีมหาวีโรค่ะ สวยงามหมดจดไปทุกด้านจริงๆค่ะ เป็นบุญที่ได้มาเห็นด้วยตานะคะ และได้กราบสักการะองค์ท่าน หลวงปู่เสากันตสีโลค่ะ เสาหลักแห่งวงการกรรมฐานนะคะ เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ หลวงปู่เทศเทศรังสีนะคะ หลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะ หลวงปู่อ่อนสาสุขากาโรค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้นสี่ค่ะ บนชั้นสี่นี้สามารถออกไปชมวิวด้านนอกได้ทั้งแปดทิศเลยค่ะ จะมองเห็นทิวทัศน์รอบนอกอย่างสวยงามนะคะ ขึ้นมาที่ชั้นห้าค่ะ ชั้นนี้เป็นชั้นที่บรรจุอัฐิธาตุของเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆค่ะ เราจะขึ้นไปชั้นที่หกกันนะคะ ผ่านทางบันไดวนที่เป็นบันไดนาคค่ะ มี หนึ่งร้อยสิบเก้า ขั้นค่ะ ชั้นบนสุดนี้เป็นห้องโถงรูประฆังทองคำแปดเหลี่ยมแปดทิศ กลางห้องเป็นสถูปขนาดใหญ่ค่ะ รูปทรงแปดเหลี่ยม ประดิษฐานองค์พระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ส่วนยอดขององค์เจดีย์เป็นยอดเศวตฉัตรทองคำแท้หนัก สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หรือเท่ากับ หกสิบ กิโลกรัมค่ะ คิดเป็นมูลค่าในขณะนั้น ยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ กลับลงมาด้านล่างนะคะ ชมความสวยงามของทิวทัศน์ด้านล่างกันค่ะ ออกไปทางประตูคดด้านเดิมนะคะ ด้านนอกก็โล่งค่ะ จริงๆทางวัดจะมีรถรับส่งนะคะ แต่ว่าคนน้อยก็เลยหยุดให้บริการค่ะ คนที่มาวัดสามารถเดินมาจากประตูจนมาถึงพระมหาเจดีย์ได้ค่ะ วันนี้อิมออกจากวัดประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ โล่งค่ะ คนกลับหมดแล้วนะคะ ทั้งแม่ค้าทั้งคนที่มาวัดค่ะ ขากลับก็ขับกลับทางเดิมค่ะ ตรงไปเรื่อยๆเลย ผ่านร้านค้า ผ่านประตูทางเข้าวัดค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวากลับค่ะ ขับตรงไปยังตัวอำเภอหนองพอกค่ะ พอผ่านหนองพอกก็จะมาถึงสี่แยกที่โพนทองนะคะ เลี้ยวขวาค่ะ อุบัติเหตุอยู่ที่ข้างทางนะคะ ขับตรงไปค่ะ ถึงบัวขาวกันแล้วค่ะ ตรงไปก็จะเป็นอำเภอเขาวงค่ะ ตามหาพุทโธ อี พี นี้ก็คงจะจบเท่านี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตาม อี พี ต่อไป และเป็นกำลังใจให้อิมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ